ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดแล้วเนี่ย เห็ดตีนช้างเนาะ โอ้ออกเยอะนะพี่น้องออกเยอะนะ มันมีลูกดอกเล็กๆมันกิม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 เยอะครับ นี่ครับ เหมือนเห็ดเขาเรียกเห็ดโคนญี่ปุ่นหรือเห็ดอะไรนะ ที่ขายตามห้างเหมือนเหมือนกัน ดอกใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวไปนึ่งไว้ครับ ธรรมดาดอกใหญ่กว่านี้ อากาศมันร้อนนะ นี่ครับ นี่นี่ อากาศมันร้อนไงครับ มันก็เลย ก็เลยยุบลง ก็เลยดอกไม่ใหญ่เต็มที่ธรรมดาดอกเท่าเท่านี้ เท่านี้ก็มี ครับ เดี๋ยวไปนึ่งไว้ แกงแกงเผ็ดก็อร่อยนะ ธรรมดาพวกดอกเล็กๆมันก็ขึ้นอีกนะ พี่น้องว่าเหมือนเห็ดโคนญี่ปุ่นไหม มดแดงไฟก็มาวะ โหได้เยอะอยู่นะ นะครับพอละ เดี๋ยวตอนเย็นจะนึ่งนะครับนึ่งไว้ นึ่งแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกใส่ห้องฟิตไว้ครับนี่ประมาณนี้